สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชค456ค่ะ วันนี้แอดมานำเสนอแนวทางของฝันเป็นจริงนะคะ งวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2568 ค่ะ ฝันเป็นจริง 2 ตัวหน้าปก 89 ค่ะ งวดนี้ 2 ตัวตรงนี้มี 83 93 84 94 85 95 7 87 98 ค่ะ ดูงวดที่แล้ว 2 ตัวให้ 5 กับ 7 5 มาติดที่หลัก 10 บนนะคะ มี 53 54 57 ไม่มาเนาะ มา 52 นะคะ งวดที่แล้ว ดูในเล่มกัน งวดนี้ หน้าแรก จารย์ทัศนีชี้ทางรวย แก้วเพชรบุรพาอาจารย์ทัศนีเด่นบนล่าง 4 กับ 8 นะคะ งวดที่แล้วให้ 3 กับ 6 อีกหน้าหนึ่ง หน้านี้ ฝันเป็นจริง 3 ตัวงวดนี้ค่ะ 4 5 7 เหมือนติ่งขนมจีนเลย งวดที่แล้วหลุดนะ เขาให้ 189 หลุด ถ้าเขาหลุดงวดนี้เขาต้องมาค่ะ 3 ตัว หน้าแรก มานี้นะคะ ใครที่ชื่นชอบนะ ตัวเลขค่อนข้างที่จะเยอะ หน้าที่ 4ค่ะ เปิดให้ชมทุกหน้าเลย คนชอบก็ชอบ อาจารย์อังคารเด่นเหนือ 5 ตัวมี 4 8 5 3 9 ตัดให้ 5 กับ 9 นะคะ พรเพิ่มโชค 4 ตัวเหมือนกัน 4 5 8 3 งวดที่แล้ว ให้9กับ5มา5อาจารย์8กับ4ไม่มานะคะ ประมาณนี้ค่ะ อีกหน้าหนึ่ง รวยสักที เด่น4กับ7ค่ะ น่าจะเป็นเล่มอะไรนะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆก่อน มองไม่เห็นวันที่เลย รวยสักทีเด่น4กับ7ค่ะ งวดนี้ น่าจะของงวดนี้ เดี๋ยว มองไม่ชัด ใครชอบ อาจารย์ณชาลิติหลัก10บน3ตัว569ค่ะ งวดที่แล้วให้2 4 6 2มาหลักหน่วยบนเลย หลุดนะคะงวดที่แล้วไปอยู่หลักหน่วยนะ หน้าที่7ค่ะ เรืองชัยเกียรติห้วยยอด ไปไวมากเลยนะแอด ตัวเลขเยอะหน้าที่8ฝันเป็นจริง หน้าที่9หน้าที่10ค่ะ ที่11จะหาหลัก10บนก่อน หน้าที่12สุปโชค บนสุดเลยอาจารย์สุปโชคเด่น4 5 6บนล่าง เจาะใจลุงหวังเด่น4กับ5ค่ะ จาวีบนให้5 4ล่าง7กับ9 1ฝันเป็นจริง9ชัวร์ หลัก10บนคมเพชรงวดนี้ค่ะ ปักหลัก10บน5ตัวมี1 3 5 6 9เด่นเน้น1 3 9นะคะคมเพชร หลัก10บนงวดที่แล้วหลุดเด้อ หลุดนะคะคมเพชรงวดที่แล้วหลุด ถ้าเขาหลุดงวดนี้เขาจะมาไหม หลัก10บน คมเพชร หน้าหนึ่ง หน้าที่18แหละ เปิดไปเปิดมาไวมาก เด่นบน4ตัวงวดนี้6 3 5 9นะคะ หลักร้อย2 8 4 7ดูงวดที่แล้วเข้าไหม งวดที่แล้วไม่เข้าหลักร้อย ดูท้ายเล่มก่อนท้ายปก มีเยอะมาก ดูตัวชนงวดนี้5 1 2 3ชนที่5 5จะมาอีกไหม ชนที่5กับ8 ล็อกสำเร็จก็ให้5สมหวังให้5ผังเลขให้6กับ8บังเอิญให้5ประมาณนี้นะคะตัวชนนะคะ5นะคะ ดูงวดที่แล้วตัวชน จะมาไหม3งวดที่แล้วชนที่3มาหลักร้อยบนนะคะ1 2 3ตัวชนที่3นะ3กับ6งวดนี้5นะคะ5กับ8ตัวรอง8อ้าว ท้ายเล่มเลขมงคล4กับ8งวดนี้ ประมาณนี้ค่ะ จบการบรรยายหนังสือฝันเป็นจริงงวดนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากรับชมคลิปด้วยนะคะขอให้ FC ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ